ใครบังอาจทำโดนเกสิงเทนโชเป็นไงแล้วไงมาต่อได้หมดนะได้หมดนะเอานะเพื่อนนะเพื่อนไม่ตามเลยเนี่ยตอนนี้สวยมาแล้วไงแปลงร่างเหรอฮะไอ้พวกฮอนโลไอ้พวกฮอนโลกัดทืบมันเพื่อนสวยได้หมดนะได้หมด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 อ๋อ สวย ซัดมันซัดมันซัดมันสวยป๋าจัดให้ป๋าจัดให้แล้วไงอ่ะตามหน่อยตามหน่อยเพื่อนตามหน่อยมาสวย สุดยอดจริงๆเราเนี่ย กราบสวัสดีทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iBANKk นะครับตอนนี้ผมกำลังรับบทเป็นคุโรสกิอิจิโกะ iBANKk นะครับผม ตอนนี้ผมกำลังจะปลุกพลังยมทูตในตัวผมนะฮะ
Nope.
ซึ่งบอกไว้เลยนะครับเพื่อนๆตานี้เนี่ยพลังวิญญาณของผมเนี่ยมันแบบมันล้นขึ้นมาทันทีนะฮะผมจะคิดซะว่าไอ้ฝั่งนู้นอะฝั่งตรงข้ามของผมว่าเป็นฝั่งฮอลโลแล้วกันนะครับผมมันจะได้แบบมีอารมณ์ฮึกเหิมในการเล่นนิดนึงนะส่วน rune ที่ผมออกนะครับคือ Onslaught 7เม็ด Awake 3เม็ดแล้วก็Assassinate เนี่ย10เม็ดแล้วก็ Dragon Claw 10เม็ดนะครับผมเพื่อแบบว่า จัดจ้านในการปล่อย skill นิดนึงนะผมก็สำหรับใครที่อยากเล่นจัดจ้านแบบ ยังไงอะตีแรงๆเลยก็จัดOnslaught ไป10เม็ดเลยก็ได้นะครับผมโอเคขอบคุณมากครับผมนะฮะไอ้หน้าหล่อฟอร์เรนนะครับมันหล่อจริงๆนะฟอร์เรนนะ มา ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ฮะแล้วก็กดกระดิ่งให้ช่อง iBANKk ด้วยนะครับ ก็ดาบฟันวิญญาณเล่มสีดำที่ผมถืออยู่เนี่ยทุกคนมันก็คือดาบ ซันเกสึนะครับผม ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่าก็ต้องขออภัยนะเพราะว่าผมไม่ได้ดูนานแล้วนะครับ อยู่ไหนกันเนาะแฟนนะ ไปไหนกันหมดเนาะขอฟาร์มต่อแล้วกันนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมต้องเล่นฟาร์มนะครับเพื่อแบบได้รับพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งมานะครับผม ไหนว่า สำหรับ skill หนึ่งเนี่ยของลิปโป้เนี่ยหรือว่าอิจิโกะของเรานะพุ่งได้3ครั้งนะฮะครั้งที่1ครั้งที่2ตีอะไรอย่างเงี้ยครั้งที่3ก็จะติด stun นะครับผม มาหน่อยสิ มาดิไอ้พวกฮอลโลหน้าโง่บับบับบับเฮ้ยเพื่อนไม่ตามมาฮัลโหล เฮ้ยเพื่อนไม่ตามจริงอะเพื่อนไม่กล้าเอ้ยได้เนี่ยได้เนี่ยเพื่อนมาหน่อยดิเพื่อนมาหน่อยดิโอ้โหปล่อยให้ผมไฟอยู่คนเดียวเพื่อนว่าไงว่าไงได้หมดนะเพื่อนได้หมดนะสวยจัดมันจัดมันเอาหน่อยโอ้โหช้าไป ลาวิวแต่ก็ขอบคุณมากนะครับผมที่มาช่วยที่มาเติมนะฮะ แลกกันไป 1-1 นะ คุ้มฮะก็สำหรับ skill 2ของลิปโป้เนี่ยก็คือเกซิงะเทนโชนะครับผมปล่อยไอพลังแดงๆเนี่ยนะครับผมเท่มากนะผมบอกเลยขอบคุณฟอร์เรนมาดูดเวลหรือเปล่าวะฮะมาแอบปล่อยเวลผมหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อ้าวลิง เอาดิฟอร์เรน เอามังกรโอ้โหมันได้มังกรไปนะอ้าวแล้วเอเลนสวยฟอร์เรนแยกกันแยกกันเลยแยกกันเอาเลยแยกกันเอาเลย สวยได้หมดนะได้หมดนะสองโอ้โหลิงหนีไปนะว่าไงเอเลนเพื่อนนายหนีไปแล้ว พลังยมทูตของนายอ่ะมันอ่อนยิ่งนักนะครับผมนี่เราคือแบบพลังวิญญาณของเราเนี่ยคือแบบเต็มเปี่ยมแล้วนะบอกเลยนะ มันต้องอย่างนี้สิเพื่อน แก๊งกันมันๆอย่างเงี้ยมันน่าจะสนุกนะเกมนี้ โอเคครับผมก็ต้องฟาร์มต่อไปนะฮะแต่เลนบนเนี่ยซัดกันนัวเลยนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่ามีน้องหมีของเรานะฮะผมจะให้น้องหมีตัวนี้คือลูเคียแล้วกันนะผมโอ้โหลูเคียสวย ใครบังอาจทำโดนเกสิงเทนโชเป็นไงแล้วไงมาต่อได้หมดนะได้หมดนะเอานะเพื่อนนะเพื่อนไม่ตามเลยเนี่ยตอนนี้สวยมาแล้วไงแปลงร่างเหรอฮะไอ้พวกฮอนโลไอ้พวกฮอนโลกัดทืบมันเพื่อนสวยได้หมดนะได้หมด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 อ๋อ โอ้โหคือว่าช็อตไฟช็อตนี้คือสวยมากๆนะทุกคนเดี๋ยวก็ต้องขอรีก่อนนะครับเพราะว่าผมก็ต้องกลับไป นะเอาพลังวิญญาณของผมต่อเอ้ย เกือบแตกนะเกือบแตกนะ โอ้โหเอ้ยอย่าหาทำนั้นทุกคนยืน warp แบบนี้ให้ไปพื้นที่ที่ปลอดภัยแล้วเราค่อย warp นะครับ ว่าไงละพ่อหนุ่มเอเลนมาจะหนึ่งหนึ่งกับพี่ก็ได้นะน้องชายไอ้ฮัลโหลไอ้เอเลน หนีไปแล้วนะครับผม จากวันนี้เราแบบว่าคือแบบผมมาพร้อมบวกตลอดเวลาอยู่แล้วนะฮะก็ได้เลือดเอเลนมาเต็มร้อยนะครับผมตัวเปิดนะฮะ <laughs> ใครดูAttack on Titan ก็จะรู้ว่าพระเอกมันใจร้อนน่าดูนะเป็นตัวเปิดที่สุดยอดนะครับผมแล้วเราจะไป อันนี้ทำไมวะเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเอเลนทำไมวะเนี่ยเราต้องอยู่กับปัจจุบันนี่มา เลนกลางเนี่ยมาได้มาฟัดกันสักหน่อยดิเอาเลนบนของผม ต้องไปดูสักหน่อยแล้ว โอ้โหแล้วมี สวย ซัดมันซัดมันซัดมันสวยป๋าจัดให้ป๋าจัดให้แล้วไงอ่ะตามหน่อยตามหน่อยเพื่อนตามหน่อยมาสวย สุดยอดจริงๆเราเนี่ยฮะ คุโรสกิอิจิโกะ iBANKk เอาหลงมาตัวหนึ่งฮะหลงมาตัวหนึ่งลิงอยู่ไหนอยู่ไหนวะ อยู่ไหนโผล่มา โอ้โหไม่กล้านะครับที่จะมาแหย่มกับเรานะ คือว่าเราเนี่ยคือแบบตัวจี๊ดอยู่แล้วตัวเปิดของเพื่อนอยู่แล้วนะครับผม โอ้โห แต่ตอนนี้ก็เลนล่างก็พี่ฟอร์เรนของเราก็น่าจะไปกันป้อมได้ไวได้ก่อนนะครับผมเพราะว่า เอเลนเนี่ยมันยืนป้อมเลยฮะยืนยึดป้อมเลยไม่ไปไหนเลยนะฮะ สวยก็สำหรับ skill 2นะครับผม เกซิงะเทนโชนะครับปล่อย slow นะครับผมไปหาศัตรูนะฮะ อย่างชอบเลยวัด มา จะมา fight กันเลนกลางก็ได้นะพวกคอนโลไอพวกคอนโลขั้นสูง หรือเราจะเปรียบเขาเป็นแบบพวกหัวหน้าหน่วยที่ก่อกบฏดีกว่า เคลียร์เลนแป๊บนึงนะ ไปไหนกันหมดวะ เลนกลางตอนนี้เลนกลางกำลังนัวกันอยู่นะ ผมก็จะ ไปเป็นพระเอกนะครับผมไปเป็นพระเอกในการปิดขบวนนี้นะครับผม เจ็บช้ำมาฉันจะรักษาเธอเองลูเคีย สวยล้วงล้วงเราเป็นตัวล้วงเราเป็นตัวล้วงเราเป็นตัวล้วงสวยได้หมดได้หมดไอ้ลิงลิงลิงเข้าหลังลิงเข้าหลังอย่าสวย จ้วงลิงนี่เข้ามาแล้วก็หนีอย่างเดียวเลยนะมาสวยแรดแรดแรดมาเข้ามาเข้ามาให้หมดเข้ามาให้หมดดีโอ้โห หนีหมดเลยนะผมก็อยากจะเข้าไปเอาในป้อมเลยนะฮะใจมันร้อนนะครับผมเลือดมันร้อนเลือดมันร้อนอย่าห้ามพี่ไอ้น้องมาเอาวะล่ะเอาวะล่ะ เอาวะล่ะ ulti ใส่แล้วมาดิแรดแรดแล้วไงสวยจบ ก็คือ ulti ของลิปโป้นะฮะเด้งเลือด 10% นะพร้อมล้างสถานะนะครับผมเมื่อโดน stun นะฮะก็ถือว่าสุดจัดเลยนะครับโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยก็จะเด้งเลือดด้วยนะทุกคนมันก็จะนัวๆแบบนี้เลยทุกคนนะครับผมก็สำหรับใครที่แบบ ผมพูดไม่เก่งอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมก็เป็นนักใหม่ในการทำคลิปนะครับผมก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับสวัสดีครับ ฟาร์มพลังวิญญาณต่อไปนะครับผมเราต้องการเงินนะตอนนี้นะ ก็สำหรับ skin คุโรสกิอิจิโกะ iBANKk เนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็น skin ที่แบบว่าสวยมากๆเลยนะมันทำให้เราแบบเล่นได้พลิ้วไหวมากเลยนะครับผมไอ้ไง เป็นไงล่ะเกซิงะเทนโชนะครับผม skill 2 slow นั่นเองนะครับผมปั๊บ เพียฟ้ามาเขาแก้วมั้งครับผม เอาเลนกลางกันยังไงฟอร์เรนได้ปะล่ะ ถ้าฟอร์เรนเอาผมก็ต้องเข้าไปช่วยนะครับเพราะว่าเขาเป็นตัวเดียวนะครับผมที่ดูดเวลผมไม่ใช่ที่มาช่วยผมอยู่ตลอดเวลานะครับในการฟาร์มครับ มาดี ได้นะได้นะห้าวอ่ะถ้าห้าวก็ได้นะครับ เอา แล้วเอเลนโอ้โหลูเคีย มันฆ่าลูเคียว่ะฟอร์เรน มันฆ่าลูเคียทำไงฟอร์เรน อย่าให้มันได้หนีอย่าให้มันหนีอย่าให้มันได้หนีมันฆ่าลูเคียของแฟนเราสวย แค้นแก้แค้นให้นะแก้แค้นให้แล้วนะจ๊ะลูเคีย โอ้โหลิงมันไปหลอยเลนบนอ่ะทุกคนแล้วก็กลับไบโอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเกมเรายังนำอยู่นะครับผมเชื่อมั่นในทีม เชื่อมั่นในยมทูตทุกคนนะครับผม ไงเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ หน่อยทุกคนไฟมันเอามันเอามันทั้งหมดเอามันทั้งหมดอย่าให้มันหนีอย่าให้มันได้หนีอย่าให้มันหนีช่วยผมหน่อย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 ทุกคนช่วยผมหน่อยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยโอ้โหสวยมากลูเคียลูเคียลูเคียสวยตามตามยังไงก็ต้องตามผมไม่ปล่อยให้เธอตายลูเคียสวย ไปมันเอามันเอามันเอามันไปไหนกันหมดไปไหนกันหมดโอ้โหขอเคลียร์ creep ก่อนแล้วกันนะ คือเราต้องเคลียร์ creep สูงเข้าไว้นะครับผมแล้วเราก็ไปปิดที่หลังเราเป็นตัวตัวล้วงอยู่แล้วสวยฟอร์เรนล้ำเข้าไปเอาให้ฉ่ำสวย เอ้ยสวยเกสิงาเทนโชเรียบร้อยตาย ก็น้องลูเคียของเราก็รอดมาก็ถือว่าปาฏิหาริย์ไม่ใช่ก็ถือว่าเก่งมากๆเลยนะครับผม นี่มันต้องอย่างนี้ดิครับ มาอยู่ไหนโอ้โหแล้วผมโดนปิดปะเนี่ยโอ้โหดู skin ของไบโอมันทำให้ผมแบบกล้ากลัวๆแต่ผมไม่หวั่นเพราะว่าผมพลังวิญญาณสุดยอดขั้นแกร่งพลังยมทูตผมลุกโชนขึ้นแล้วทุกคนเอามันสวยเป็นไงเป็นไงอึ้งอะดิอึ้งอะดิไม่ผมมาอึ้งตัวผมเองทำได้ไงเนี่ยผมก็ไม่ค่อยถนัดฟาร์มไม่ถนัดเลยนะครับเพราะว่าผมเล่นแต่ mage นะฮะมาหน่อยมาหน่อยเอาหน่อยดิมาเอาแล้วไงอะเอเลนนายจะเอาไงฮะแก๊สหมดนะกลับไปเติมแก๊สก่อนเปล่า กลับไปเติมแก๊สก็หมายความว่า ในภาพยนตร์ว่าในการ์ตูนAttack on Titan เนี่ย มันใช้อุปกรณ์ในเคลื่อนย้ายสามมิตินะก็คือแก๊สนะครับผม มันเอาแก๊สเป็นเชื้อเพลิงนะฮะ สวยมา ulti แล้ว นิดเดียวนะฮะ จังหวะนี้ก็ต้องเข้าไปล้วงในป้อมกันหน่อยแล้วล้วงในป้อมกันหน่อยแล้ว คือตอนนี้เกมได้เปรียบมากนะครับผมไม่ได้สนใจอะไรนะครับผมจะเอาดาวนะครับผมไอ้ลิงล้วงไอ้ลูเคียโอ้โห ลาวิวตาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรถอยก่อนถอยก่อนถอยทับก่อน นะฮะถอยทับก่อนนะครับผมตอนนี้ <coughs> เราต้อง เอ้ยใจเย็นใจเย็นทุกคนใจเย็นตอนลาวิวคือลาวิวตายเนี่ยเราต้องถอยทันทีนะเพราะว่าเราไม่มีตัว damage ที่จะมายืนค้ำให้หรือว่าเอาป้อมนะครับผมฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนเราต้องรวยเราต้องรวย ไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินนะเธอจะชอบไหมนะครับผมเราต้องมีเงินนะครับผมคนถึงจะชอบนะฮะก็โอ้โหเพื่อนเอามังกรแล้วผมมาเอ้ยใจเย็นดิเพื่อน โอ้โหตาย โอ้โหผมไม่กล้าเข้าเลยนะฮะโอ้โหลูเคียก็ตาย โอ้โหฟอเรนนัทหล่อก็ตาย ผมผิดไปแล้วทุกคนให้อภัยผมด้วยเคลียร์คลิปก่อนแล้วกันนะครับผม คือเมื่อกี้ผมอ่ะมันมี2อย่างนะผมก็น่าจะไปเอามังกรกลับมาเอา dark นะผมเลือกที่จะแบบเอ้ยผิดพลาดเองผิดพลาดเองโทษโทษโทษผมไม่ใช่ main ฟาร์มนะผมเลยไม่เข้าใจในการเดินเกมของป่าสักเท่าไหร่แต่ผมก็จะทำสุดความสามารถนะทุกคนสวยอารามจับสวยตอนนี้ผมเอาเองผมเอาเองผมเอาเองถอยไปเลยถอยไปเลยผมเองผมเองชดใช้ในสิ่งที่ผมทำพลาดไปมาสวยเอามันเอามันเอาแล้วไงแรดเหรอแรดสวยจ้วงมันจ้วงมันจ้วงมันเปิด ulti แล้วดูดดูดดูดกดโอ้โหแล้วลิงเข้ามาช็อตโอ้ปิดผมแล้วผมแตกไหมผมแตกไหมทุกคนผมแตกไหมผมตายว่ะผมไม่น่ารอดนะฮะ สวยแต่ก็กดไปได้2ตัวนะทุกคนก็ถือว่าคุ้มนะครับ โดน shutdown แล้วผมคุโรสกิอิจิโกะ iBANKk นะฮะ โอ้โหการเข้าไปตายแบบโง่เขลาของผมทำให้เพื่อนๆยมทูตต้องตายกันแบบ เกลื่อนอนาถอย่างนี้อะไรครับเนี่ยถอยได้ปะเนี่ย โอ้โห ตายหมดตายหมดตายหมดล่วงหมดรอผมเกิดรอผมเกิดเดี๋ยวไปสมทบโอ้โหตายหมดแล้วน้องลูเคียของพี่ น้องลูเคียของพี่ โอ้โห ไม่รอดนะครับผม แก้แค้นเดี๋ยวแก้แค้นให้เลยไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกฮอนโล ไอ้พวกฮอนโลหน้าโง่มา เจ้าต้องโดนพิพากษาบัดเดี๋ยวนี้ มาดิ มันจะขึ้นป้อมเรานะครับผมแต่ผมบอกไว้เลยว่ามันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับ ลาวิวโอ้โหเสียดายนะครับผมโดนหมึกนะฮะถ้าโดนไวโอเนี่ยผมเอาเลยนะเมื่อกี้นะ มาดิ ก็รอเพื่อนเกิดนะครับผมก็ต้องยื้อไว้หน่อยนะฮะ มาเอ้าลิงอ้าว เฮ้ย ผมเนี่ยแค้นใจเลยเมื่อกี้นะฮะผมเพื่อนไปตายหมดเลยนะ เจ็บใจตัวเองที่เข้าไปล้วงในป้อมนะฮะไม่น่าเลยนะครับผมโดนสวนยับเลยเมื่อกี้ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะฮะเพราะว่าเพื่อนๆที่เล่นด้วยกันเนี่ยคือผมสุ่มมานะครับผมกดสุ่มนะฮะ มาดิครับผมมาดิโอ้โหมันเอา dark ว่ะเพื่อน ยังไง ไอ้พวกฮอลโลนี่มันแข็งกร้าวขึ้นแล้วนะ เราจะเอาไม่ไหวแล้วดิเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ย แต่ผมก็อย่างว่านะเล่นฟาร์ม ผมก็ไม่ถนัดสักเท่าไหร่เลย เฮ้ย แขนจัดเลยนะแขนจัดเลยนะ มันต้องมีช่องว่างให้เราสวนนะทุกคนถ้าเราสวนได้อะก็คือจบเลยนะ เราตอนนี้คือมันมีทั้ง ยังไงอะ มันมีทั้ง buff dark แล้วก็เคดัสอะมันก็จะแบบยังไงอะ ล้วงมันยากนิดนึงนะครับผมว่าเรารอตั้งหลักก่อนดีกว่า รอสวนเลยดีกว่านะครับผมเพราะว่าถ้าเรารอสวนเนี่ยโอกาสที่เราจะชนะไฟอะมากนิดนึงครับผม สวยมา จังหวะเนี้ยมาโอ้โห พลังฮอลโล่เหรอพลังฮอลโล่หรือจะสู้พลังยมทูตฮึกเหิมแล้วเว้ยฮึกเหิมแล้วเว้ยสวยเพื่อนกระทืบมันสวย ไม่ได้อย่างนี้ดิเฮ้ยขนาดเขามี buff dark นะ โอ้โหผมนี่ก็สุดยอดเหมือนกันนะเนี่ยแอบชมตัวเองนิดนึงนะครับผม มาจบแน่ครับผมไม่ปล่อยให้รอดหรอกไม่ปล่อยให้รอดหรอกเข้ามาฮะยังไงเอเลนห้าวจัดเลยเหรอเอเลนนะว่าไงเอเลนว่าไงเอเลนเอามันเพื่อนเอามันโอ้โห สวยเป็นชัยชนะที่แบบว่าได้มาแบบงงๆมึนๆอื่นๆนะครับผมอยู่ดีๆก็มาไฟกลางให้เราปิดแบบง่ายๆเลยนะครับโอ้โหก็ได้มาอีกหนึ่งดาวนะตอนนี้ก็คอมไอวี1ดาวนะครับผมเฮ้ยได้ MVP ด้วยนะผมได้เหรียญทอง fighter ด้วยนะครับยังไง คุโรสกิอิจิโกะ iBANKk โคตรเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วเลยครับ โอ้โหสวยมากๆนะฮะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับผมที่รับชมกันจนจบนะแล้วก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับก็เพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็สุ่มมาทั้งนั้นนะครับผมกดไลค์ให้หน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้เขาก้าวเดินต่อไปในชีวิตวิถียมทูตนะครับผม คำพูดสวยหรูนะครับผมการกระทำไม่ได้นะครับผมอันนั้นก็ไม่เอานะฮะ ก็สกอร์ก็โอเคสวยอยู่นะทุกคนนะ <laughs> ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปกันจนจบนะก็ขอขอบคุณครับขอขอบคุณครับบ๊ายบาย